คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดิน ในเขตเทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดิน ในเขตเทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับแปลงนี้นะครับขายในราคาถูกๆด้วยนะครับแจ้งราคาไปเลยนะครับเนื้อที่เกือบสามไร่นะครับขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนไม่ติดภาระด้วยนะครับ อยู่ห่างจากโรงแรมต้นรัก ประมาณร้อยเมตรนะครับด้านหน้าที่เรามองเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับลักษณะของพื้นที่นะครับบริเวณรอบๆนะครับแนวเขตของที่ดินแปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์นะครับจะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดสองไร่สามงานแปดสิบเก้าตารางวานะครับ มี แนวเขตหลักโฉนดนะครับ บริเวณนี้จะมีความกว้างอยู่ สามเมตรห้าสิบนะครับของเราเนี่ยจะยาวตรงไปเนี่ยประมาณสี่สิบเมตรนะครับแล้วก็จะเป็นแปลงใหญ่อยู่ด้านในนะครับ บริเวณนี้จะอยู่ในโฉนดที่ดินของเราด้วยนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับที่ทางทีมงานได้ตีเส้นไว้ให้นะครับเหมาะสำหรับมาสร้างเป็นบ้านสวนนะครับพื้นที่บริเวณรอบๆก็จะเป็น บ้านสวนสวยๆนะครับ อยู่ติดกับ เหมืองส่งน้ำนะครับคอนกรีตนะครับของทาง เทศบาลนะครับด้านหลังนะครับกว้างติด เหมืองส่งน้ำคอนกรีตอยู่ประมาณ หก เมตรนะครับด้านนี้นะครับโรงแรมต้นรัก ของเราจะอยู่ ด้านหลังโรงแรมต้นรักมาเพียงหนึ่งร้อยเมตรนะครับในเขตเทศบาลอยู่ห่างจากตลาดห่างจากสถานีรถไฟท่าช้างห่างจากเซเว่นนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับห่างจากนี้ไปกิโลเดียวแค่นั้นเองนะครับ ห่างจากถนนสี่เลนนะครับก็ประมาณสัก แปดร้อยเมตรนะครับถนนสี่เลนหมายเลขสองสองหกถนนเพชรมาตุคานะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ชมแนวทางการพัฒนานะครับแปลงนี้เหมาะสำหรับ มาสร้างบ้านสวนนะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาเพียง สิบแปด กิโลเมตรนะครับโดยประมาณนะครับไปจนถึงสามแยกหัวทะเลนะครับประมาณสิบแปดกิโลเมตรนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนี่เลยฮะกำลังมีการมาพัฒนาทำเป็นบ้านสวนนี่มาขุดสระเก็บน้ำนะครับเป็นน้ำใต้ดิน สีฟ้าๆแบบนี้เลยนะครับใสแจ้วเลยนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามแปลงของเรานะครับถนนทางเข้า กว้างประมาณห้าเมตรนะครับ ด้านในก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับกำลังมาถมดินเตรียมที่จะออกมาสร้างบ้านสวนกันเยอะแยะเลยนะครับด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับด้านนู้นถัดไปอีกก็กำลังถมดินเตรียมที่จะมาสร้างบ้านนะครับดูสระฝั่งตรงกันข้ามของเรา ของเราก็สามารถที่จะมาขุดสระเก็บน้ำนะครับเลี้ยงปลานะครับ ทำเป็นบ้านสวนได้นะครับแปลงนี้ข้อดีนะครับ อยู่ห่างจากตลาดมาเพียงหนึ่งกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับสถานีรถไฟ ที่ว่าการอำเภอเทศบาลตำบลท่าช้างนะครับเซเว่น ซีเจ ห้างเป็นเงินนะครับห่างจากนี้ไปหนึ่งกิโลเมตรแค่นั้นเอง ห่างจากถนนคอนกรีตนะครับลงมาบริเวณด้านข้างของโรงแรมต้นรักเนี่ย ประมาณสักสองร้อยเมตรได้นะครับ เป็นถนนแบบนี้เลยนะครับในภายภาคหน้าเนี่ยทางเทศบาลก็จะมาทำเป็นถนนคอนกรีตให้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินชี้แนวเขตนะครับเข้าไปอีกประมาณสี่สิบเมตรนะครับจะเป็น แปลงใหญ่ของเรานะครับของเราจะมีลักษณะคล้ายๆกับรูปถุงเงินนะครับ ตรงไปจากด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบแล้วก็จะไปเป็นแปลงใหญ่ด้านในนะครับลักษณะคล้ายๆกับรูปถุงเงินนะครับ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับ ทางเข้าสนามบินโคราช ห่างจากนี้ไปก็ประมาณ ไม่เกินสองกิโลเมตรนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมนะครับ บริเวณนี้จะเป็นแนวคันนานะครับเป็นแนวเขตที่ดินของเรา ด้านหลังนะครับก็จะมีหลักโฉนดอยู่ติดกับเหมืองคอนกรีตเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นในส่วนของบ้านขามนะครับ บ้านขามตำบลท่าช้างนะครับเขตเทศบาลด้วยนะครับ ซอยด้านหน้าเราจะเป็นถนนลาดยางนะครับ ชาวบ้านละแวกนี้จะเรียกว่าซอยคนรวย อยู่บริเวณด้านข้างนะครับด้านข้างไก่ย่างท่าช้างเลี้ยวลงมานะครับ เข้าไปยังตัวหมู่บ้านนะครับด้านในจะมีบ้านขามถัดไปก็จะเป็นบ้านส้มนะครับเป็นเขตติดต่อกับตำบลช้างทองนะครับของเราจะอยู่ในเขตเทศบาล ตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ถนนนะครับมีการทำเป็นคอนกรีตเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมด้านหลังนะครับ เข้ามาจากด้านหน้านะครับอีกประมาณสัก สี่สิบเมตรนะครับก็จะมาถึง แปลงใหญ่ของเรานะครับนี่ครับโดยประมาณนะครับจากจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหน้าเข้ามาจนถึงจุดนี้นะครับ จะเป็นแปลงใหญ่นะครับของเราจะมีเนื้อที่สองไร่สามงานแปดสิบเก้าตารางวา เจ้าของตั้งราคาขายยกแปลงไว้ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับค่าใช้จ่ายวันโอนคนละครึ่งนะครับค่าโอนค่าภาษีค่าธรรมเนียมต่างๆคนละครึ่งนะครับ เป็นที่นานะครับเป็นที่นาดินเหนียวนะครับ ดินสีดำอย่างดีเลยนะครับ การพัฒนาก็ตามที่ผมได้ให้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาขุดสระนะครับดินที่ได้จากการขุดสระ เราก็เอามาถมนะครับมาถม เพื่อที่จะไว้ปลูก พืชผักสวนครัวนะครับ สร้างที่อยู่อาศัยได้นะครับมาจนถึงจุดนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นบริเวณ แนวคะนานะครับไปจนถึงต้นยูคาลิปตัสนะครับอยู่ติดกับ เหมืองลำรางนะครับ ในโฉนดจะเขียนว่า เหมืองสาธารณประโยชน์นะครับนี่นะครับจะเป็น ของเรานะครับ จากด้านโน้นเลยนะครับ ดูภาพถ่ายมุมสูงของเรานะครับจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ติดถนนสาธารณะนะครับ อยู่ห่างจากตลาดด้านโน้นนะครับจะเป็นโรงงาน โรงงาน ผลิตสบู่นะครับกำลังสร้างใหม่ๆเลยนะฮะแล้วก็ จะเป็นตัว ตลาดนะครับ ไก่ย่างท่าช้างก็อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ ด้านนี้ก็ออกไปยัง ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ อัครบุตรนะครับ ถนนหมายเลขสองสองหกเพชรมธุคานะครับ เข้าออกได้หลายช่องทางนะครับ เข้ามาทางบริเวณด้านข้างของไก่ย่างท่าช้างก็ได้นะครับ หรือจะเข้ามาทาง ถนนหมายเลขสองสองหกนะครับบริเวณ ร้าน อัครบุตรนะครับเป็นร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างก็ได้ นี่นะครับของเราจะมี หลักโฉนดอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นเสาคอนกรีตสีแดงนะครับ มีหลักโฉนดนะครับให้เห็น ชัดเจนนะครับ ไปจนถึงหลักนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมืองลำรางคอนกรีตนะครับของทางเทศบาล กรณีต้องการทำทาง เข้ามายังแปลงที่ดินจากด้านท้ายนะครับก็นำท่อนะครับท่อคอนกรีตขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรนะครับมาวางเรียงติดต่อกันประมาณหกท่อนนะครับ นำดินมาถมนะครับ ทำทางเชื่อมเข้ามายังแปลงที่ดินของเราได้นะครับบริเวณนี้นะครับ นี่นะฮะ ทำทางเข้าออกได้ สองด้านนะครับด้านหัวและด้านท้ายนะครับ อ่านี่นะครับจะเป็นหลักโฉนดของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ยาวตรงไปโน่นนะครับ ตามแนวคันนาแปลงนี้เลยนะครับไปด้านนู้นเลยนะครับ เนื้อที่เกือบสามไร่นะครับขายยกแปลงเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เจ้าของ เดิมทีจะเก็บไว้นะครับเก็บไว้ทำบ้านสวนให้แม่อยู่ ปัจจุบัน แม่อายุมากนะครับการเดินทาง ค่อนข้างลำบากนะครับ ก็เลยจะขายออกไปนะครับขายออกไปให้กับท่านที่สนใจนะครับ ในราคาไม่แพงด้วยนะครับเฉลี่ยแล้วก็จะตก ไร่ละประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตาม การรีวิวของผมนะครับจะเห็นได้ว่าที่ดินอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ราคาค่อนข้างแรงนะครับไร่หนึ่งก็ เกือบล้านนะครับเป็นล้านก็มีนะฮะ ในเขตเทศบาลด้วยนะครับเนื่องจากอยู่ใกล้ตลาดแล้วก็อยู่ใกล้กับตัวเมืองโคราชมาเพียง สิบแปด กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชม ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไปเนี่ยมีอยู่สามไร่นะครับไร่ละหนึ่งล้านบาท ของเราเฉลี่ยไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับเจ้าของ เสียดายมากนะครับแปลงนี้นะครับอยากจะเก็บไว้สร้างบ้านสวนเนื่องจาก ดินดีน้ำดีนะครับใกล้ตลาดใกล้ชุมชนนะครับในเขตเทศบาล แต่เนื่องจากคุณแม่นะครับไม่ ไม่สะดวกในการเดินทางมาอยู่นะฮะก็เลยจะขายออกไปนะครับ ขายในราคายกแปลงนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทแค่นั้นเอง ท่านใดที่สนใจนะครับกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับหรือจะนัดหมาย ให้ชี้แนวเขตนะครับ นัดหมายชมแปลงที่ดินนะครับล่วงหน้าหนึ่งวันได้เลยนะครับแปลงนี้อยู่ใกล้ๆกับบ้านของผมเองนะครับ พามาดูได้ตลอดนะครับนัดได้ตลอดเลยนะฮะ จะให้พาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับหรือจะมาดูเองตาม จี พี เอส ก็ได้นะครับปักหมุดมาที่โรงแรมต้นรัก ตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ของเราจะเลี้ยวเข้ามาด้านข้างโรงแรมนะครับ มีทั้งแบบรายวันและรายเดือนนะครับเข้ามา ของเราจะอยู่ด้านหลังโรงแรมนะครับแล้วก็ด้านในถัดไปก็จะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับบ้านขามและบ้านส้มนะครับของเราจะอยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ นี่ฮะ เพิ่งทำนาปลังนะครับแล้วเกี่ยวข้าวไปใหม่ๆนะครับสำหรับชาวนานะครับ จะมีข้าวเขียวนะครับตลอดนะครับเนื่องจากชาวบ้านนะครับบริเวณนี้จะทำนาปีละสองครั้ง เนื่องจากนี่เลยนะฮะเป็นเหมืองคอนกรีตนะฮะ สูบน้ำมาจากแม่น้ำมูลนะครับ จ่ายให้กับเกษตรกรนะครับที่ทำนานะครับบริเวณนี้ ชาวบ้านก็จะทำทั้งนาปีและนาปลังนะครับช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนนะฮะ ก็มีการเตรียมดินที่จะ ทำเป็น นาปีนะครับเตรียมที่จะทำเป็นข้าวนาปีนะครับฝั่งตรงกันข้ามท่านผู้ชมดูนะฮะ ถนนกว้างประมาณสักสามเมตรห้าสิบนะฮะ รถยนต์เข้าออกได้สบายเลยนะฮะด้านนี้จะเป็นด้านท้ายของแปลงที่ดินของเรา ถัดไปอีกประมาณสักสองร้อยเมตรจะเป็นถนนคอนกรีตนะฮะ ไปหน้าโรงแรมได้เช่นเดียวกันนะครับโรงแรมต้นรัก ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามทักไลน์เข้ามาได้นะครับนัดหมายดูที่ดินล่วงหน้าหนึ่งวัน เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชประมาณสิบแปดกิโลเมตรอยู่ในเขตเทศบาลนะครับใกล้ตลาดสดเทศบาลท่าช้าง ใกล้เซเว่นถึงสามเซเว่นนะครับมี ซี เจ Supermarket แล้วก็มีร้านเป็นเงินนะครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ อยู่ห่างจากนี้ไปก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเช่นเดียวกัน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ